มา แล้วก็ไปกันต่อช่วยเพื่อนเรา จุดสีฟ้ามันชี้ไป ข้างข้างบนน่ะเราก็ต้องดิ่งไปข้างบนดิ เออ มา ตรงนี้มันก็มีอยู่นะเนี่ย ข้างในเนี่ยแต่ว่าผมจะไม่ยุ่งละ ผมจะรีบไปช่วยเพื่อนผม แต่ว่า quest quest รองนี่ผมก็จะรับ มา ตรงไหนอะ มึงอยู่ตรงไหนอะ quest รองอะ อยู่ตรงนี้ดิ quest รอง ไหนวะ quest รองอยู่ไหนวะ เอ้า ก็อยู่ อ๋ออยู่ข้างบน quest รองอยู่ข้างบน นี่อยู่ตรงนี้ นี่อยู่กับไอ้ตัวนี้มา
うむ、頼む。
แล้วก็รับ quest รองกัน แล้วเราก็ไปกันต่ออยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ข้างบน มา เราก็จะไปตรงนี้กัน นี่ ออกตรงนี้ แล้วก็นี่ เดี๋ยวผมขอใช้ ไอ้นี่ก่อน ขึ้นไปก่อน แต่ว่าผมจะไม่ชอบอัพพวก skill กระโดดนะคือไม่ชอบไม่ไม่ไม่ชอบเลยแหละ skill กระโดดเนี่ยคือผมไม่ชอบเลยแหละ เนี่ย skill กระโดดแบบนี้คือผมไม่ค่อยชอบเลยแหละ ไปตรงไหนอ่ะ อ๋อจะถึงละ นู่นไงสะพาน เจอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปช่วยแฟรงกี้ก่อน นี่แฟรงกี้อยู่ในคุกใต้ดิน เราต้องไปช่วย อะไรครับ โอ้ มันแค่สงสัย มันไม่ได้เจอเราสักหน่อย มา แล้วเราก็จะวิ่งไปละ อันน่า อันน่า เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ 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 เป็นไงเรา นู่นอีก เดี๋ยวค่อยๆเดิบ ค่อยๆเดิบ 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 ตกน้ำไปซะ แต่เราขอ แต่เราอย่าตกน้ำนะ มันก็ตายเหมือนกันนะ ค่อยๆเดิบ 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 เก็บเงียบ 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 ค่อยๆเดิบไป มาค่อยๆเดิบ อ่า หันหลังด้วย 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 สอง สองตัวล่างเดี๋ยวเก็บเลยเนี่ย อะไรกูมา ถึงนี่แล้วมึงยังไม่รู้อีกเหรอ อะ โอ้ เจอระเบิดว่ะ เอ้า อยู่ไหนอะ อยู่นู่นเหรอ เดี๋ยวผมขอวิ่งไปก่อนนะ เอ้ย ต้ม ตกน้ำไปดิ ตกน้ำไป ตก ตกน้ำไป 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 เก็บเงียบ เก็บเงียบตรง ไอ้ตัวนั้นเก็บเงียบก่อน เก็บเงียบอย่าให้มันรู้ตัว เก็บเงียบ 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 แล้วก็ ไปตรงนี้ แต่ว่าผมเคยเล่น เล่นผ่านมาหมดแล้วนะ ผมก็เลยรู้ไง ว่ามันต้องให้ไปช่วยแฟรงกี้ มา อันน่ะเจออีกแก อะไรเนี่ย มาดิ โอ้ โอ้ เอาดิ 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 หมัดยางยืด เป็นไงล่ะ ไหน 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 เอาดิ เอาดิ ก็มาดิ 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 โถ สู้ได้ที่ไหนเรา อยู่ไหนอีก อยู่นี่เหรอ เอามาดิ ก็มาดิ หมัดยางยืด หมัดยางยืด เป็นไงเรา เอาดิ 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 มาดิ หมัดยางยืด หมัดยางยืด โอ้โห ไอตัวนี้อึดว่ะ ตัวนี้อึด ตัวนี้อึด ถึกอยู่ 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 ตัวนี้ มา แล้วเราก็ไปกันต่อเลย เออ ของ ของ ขอเก็บก่อน มา หมัดยางยืด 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 เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปเป็นฮาคิก่อน มาดิ
ゴムの
มาดิ มาสิ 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 เอาดิ
ゴムの
โอ้ย ตกน้ำ โอ้ย ตกน้ำเฉยเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะใช้ท่านี้ เอา
ゴムの
เอา
レッドホー
มันไม่มีให้ใช้เหรอวะ หรือว่าไม่ได้อัพ มา
ゴムの
มาดิ จบ เดี๋ยวผมขออัพก่อน เพราะว่าผมน่าจะยังไม่ได้อัพว่าแล้วเชียว จริงด้วย ยังไม่ได้อัพ อันนี้ก็ดีนะ แต่ผมอยากได้อันนี้มากกว่า ขออัพอันนี้ก่อนแล้วกัน มา แล้วเราก็ไปกันต่อเลย อะไรเนี่ย มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิ แค่หมัดอย่างนี้ก็พอแล้ว มา เราก็ไปกันต่อ ตรงไหนวะ เราจะขึ้นมายังไง ยังไง ยังไงเนี่ย อ๋อ มา อะไรเนี่ย ยังไง เดี๋ยวผมขอไปจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน มาดิ มาดิ เอาโถ เป็นไงเรา แค่หมัดยางยืดนะเนี่ย ตรงไหนวะ อ๋อ ไปตรงนู้น เจอละ เพราะว่ามันเป็นน้ำไง เพราะว่ามัน มันเป็นน้ำไง เอาดิ ขอเก็บของก่อน มา ต้องเดินอ้อมแก เอาดิ อะไร อะไรเก็บเงียบ เก็บเงียบ มา ตอนนี้ผม ผม ผมต้องเดินอ้อมนะ มาดิ มาดิ ก็มาดิ ไหนวะ ตรงนี้เหรอ เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เนี่ย มัน เนี่ย มันมีน้ำเนี่ย เอ้า ตรงไหนวะ ตรงไหนเวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บนึง ตรงไหนวะ ตรงนี้น่าจะใช่นะ นี่เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อน มา กดแล้ว น้ำมันก็ลด พอกดปุ๊บน้ำมันก็ลดแล้ว มา
お
แล้วเราก็จะลงไปช่วยแฟรงกี้กัน
ルフィ。
มา ดีมาก ไอ้หนู เจนนี่บอกอย่างนี้นะ บอกดีมากไอ้หนู มา เราก็ไปกันต่อ มา อยู่ตรงไหนอีก ตรงนี้ใช่ไหมโอ้โถ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อ ต้องมาตรงนู้น เจอละ โอ้โถทหารเรือนี่มันเกะกะจริงๆ ทหารเรือนี่มันเกะกะจริงๆ มา อะไรกล้องจ๋า กล้องจ๋ามาทำไมจ๊ะ อะไร อะไร ทำไม ทำไม เอาเอา เอาเฮ้ย มัน มันได้ป่าวะเนี่ย มา เอาดิ เอา สรุปแล้วมึงทำได้ปะเนี่ย ช่างแม่งมันเถอะ ไปเถอะ ตรงไหนวะ เออ อ๋อ ตรงนู้นเจอละ เอ้า ซะงั้น เป็นงั้นไป มาดิ เดี๋ยวผมขอไว้กดปุ่มนี้ก่อนนะ นี่ ปั๊บ และน้ำก็ลด มา แล้วก็ ทำดีมาก ลูฟี่ เจนนี่บอกอย่างนี้ เพราะว่าทำดีมาก แล้วเราก็จะลงไปละ มา เราก็จะลงไปละ